I'm sorry, I'll try harder.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับปักโถช่วยกันมาสิเว้ย ฮัลโหลครับวันนี้ สวัสดีครับวันนี้มาพบผมอีกแล้วครับกับช่อง Hello Ton วันนี้ในช่วงที่เนี่ย อะไรครับกักตัวโควิดผมก็ได้ทำเค้กขายออนไลน์ ให้น้องสาวผมเอาไปขายทีนึง ผมก็โกมากขายดีมากเพื่อนๆดูในคอมเมนต์ได้เลยครับ เฮ้ย ไม่ขึ้นว่ะ เอาใหม่ครับ เฮ้ยไม่ขึ้น นี่ผมก็เสิร์ฟให้ที่นี่ อ่ะดูคอมเมนต์ดีๆติ๊ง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  เนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะมา ทำให้เพื่อนๆดู ว่ามันทำยังไง เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่อันนี้ถาด ของผม 8x8 นะ ผมจะมาทำผมลืมบอกไปเราจะมาทำเค้กหน้านิ่มช็อกโกแลตกันครับผมว้าว มาดูกันเลย เอาละครับเพื่อนๆมาเราก็จะมาปูกระดาษไขก่อนเลยนะ นี่ ผมว่าจะเอากระดาษไขออกมา เอากระดาษไขออกมาก่อนนะ เห็นไหมเราก็วางถาดอย่างนี้ นะผมจะสอนเพื่อนๆตั้งแต่วิธีทำเลยนี่แล้วก็ตัด นะครับออกไปครับ เราก็จะถาดวางวันนี้นะ เอาวันนี้ ครับ วางแล้วก็กะดูเนี่ยให้มันโอเคครับให้มันพอดี เราจะได้ห่อได้ มา ผมก็จะมาตัดเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยมุมนี้เนี่ยเห็นมุมถาดไหมมุมถาดสี่ถาดนะ เราก็จะมาตัด ผมจะตัดให้เพื่อนๆดูก่อนเนี่ย ตัดให้มันเข้ามุม ตัดให้มันเข้ามุมดีๆครับ นะมันจะ นั่นเนี่ยนะเราปิดอย่างนี้เห็นนะ มันจะพอดีของมันครับ ผมก็จะมาตัดฝั่งนี้ต่อนะ พอตัดนี้เสร็จปุ๊บนี่เราเห็นมุมนี้ไหมเราก็ตัดให้มันเสมอกระถาดอีกเหมือนเดิมครับ เห็นไหม1 ชิ้น แล้วก็ตัดมุมนี้ครับ แล้วตัดมุมนี้ครับ มันยากตรงไหนนะเพื่อนๆเพื่อนๆนะ นะเราตัดออกมา เราก็จะได้อย่างนี้เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเป็นกระดาษเป็นสี่มุมแล้วเราตัดเข้าปุ๊บตรงกลางเนี่ยมันเป็น เราวางถาดอย่างนี้ได้นะ แล้วเราก็จะวางถาดอย่างนี้นะ แล้วก็จะใส่ไปอย่างนี้ ใส่อย่างนี้ปุ๊บ นิ้วกดเลยครับปุ๊บลูดปึ๊บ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  เราก็จะรูดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็พับขอบครับ พับขอบ พับขอบ แค่นี้ เสร็จแล้วหนึ่งถาด เห็นนะ เพื่อนๆเห็นภาพได้ง่ายที่สุดการทำเค้กนะครับ การทำเค้กนะมันไม่ยาก เค้กเราแยกส่วนผสมออกให้หมดมันมีของเหลวกับของแห้งเราแยกสองส่วนออกจากกันก่อนนะ หนึ่ง ของแห้งเรามาชั่งของแห้งก่อนเลยนี่ตาชั่งผมจะทำเค้ก3 ปอนด์นะครับแป้งจะต้อง120 กรัมแป้งนี่เลยบัวแดงเนี่ยนะ ปกติ120 กรัม ผงโกโก้38 กรัม เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา นี่ครับแล้วก็มีช้อนตวง เขาบอกครึ่งช้อนชา ผงฟู 1/4 ช้อนชาครับนะช้อนตวงมันจะมีบอกหมด 1/4 ช้อนชา ที่ผมแยกแป้งออกมาเพราะว่าผมจะต้องเอามาร่อนใส่กับของแห้งพวกตรงนี้ผมจะใส่โถนี้ผมจะไว้ตีนะครับจะต้องมีหนึ่ง น้ำตาลทรายครับ135 กรัม เกลือป่น1/4 ช้อนชาไม่เกลือป่นนะครับเกลือป่น1/4 ช้อนชา ใส่ไปของแห้งปุ๊บ น้ำมันพืชนะครับ ผมใช้97 กรัม ใส่ไปเลย97นะครับ นมครับ นมคาร์เนชั่นนะครับ นม จืด38 กรัม ผมขออนุญาตเจาะนี้8 กรัมแล้วก็ น้ำเปล่าครับ75 กรัม กลิ่นวานิลาครับ1 ฝาไป จัดไป กลิ่นวานิลาเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการดับคาวไข่นะครับไข่ไก่3 ฟองนะครับ ไข่นี่เราก็จะต้อง แยกด้วยนะครับเพื่อนๆ เราต้องแยกใส่โถตีอย่างนี้ด้วยไข่อ่ะ นี่ผมโถครับแต่จะตีใส่เครื่องตี อันนี้ใส่ไข่ขาวส่วนในกระมังใส่ไข่แดงครับนี่ผมว่านี่มีไข่เบอร์1นะครับมาใหม่เลย ผมก็จะเอาไข่เบอร์1 3 ฟองนะครับเพื่อนๆ การตอกไข่ก็ไม่ยากครับนี่เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ดึงไข่ออกอย่างนี้เห็นนะไข่มันก็จะหลุดมาแล้วครับ นี่1 ฟอง ฟองที่2ครับ ยากตรงไหนนะเพื่อนๆเห็นนะ นี่ฟองที่2นี่ฟองที่3ครับ จะแตก เห็นนะ การลอกไข่ออกนี่ ถ้าทำเงี้ยให้ไข่ขาวร่วงไปเนี่ยแล้วไข่แดงใส่กะละมัง ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เราก็มาตีส่วนผสมที่อยู่ในกะละมังของเราเนี่ย ให้มันละเอียดเข้ากันดี ไม่ยากเพื่อนเนี่ย ง่ายๆครับสนุกสนุก ตีไปสักแป๊บหนึ่งให้ น้ำตาลมันละลาย และไข่มันเข้ากันดี นี่ก็มาถึงแป้งครับพอเราตีกันเรารู้ว่ามันเข้ากันดีเราก็มาถึงแป้งนี่ครับกระชอน ร่อนแป้งผม ผมก็จะตักแป้งส่วนผสมเนี่ยใส่กระชอนมา แล้วก็ร่อนครับ เห็นไหม ยากตรงไหนอ่ะเพื่อนๆยากเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมใส่อีก ที่เราตวงแต่แค่ผมจะไม่พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์นะถ้าใครติดตามผมหรือดูผมตั้งแต่ต้นจนจบคุณจะรู้สูตรของผมเลยเพราะผมจะบอกหมด ว่าใส่อันนี้กี่กรัมอันนี้กี่กรัมคุณต้องตั้งใจฟังครับ หรือไม่ก็ดูหลายๆรอบครับผม โอเคดูหลายๆรอบโอเคแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดให้ผมด้วยนะไม่กดล่อแม่งเลย สอนขนาดนี้แล้ว ปะโถ ให้มันอย่างนี้สิ ช่วยกันมั่งเข้าใจไหม อย่าผมต้องโมโหปะโถ เห็นนะ มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันละ เพื่อน นี่ครับ ไข่ขาว ที่เราเตรียมไว้ตะกี้ ผมก็จะมาใส่ เครื่องตีเลยนะ เอาหัวตะกร้อใส่เลยครับปึ๊บ ช้อนมา น้ำตาลไปก่อนครับ1ช้อนครับ แล้วเราก็ตีครับ ระหว่างรอไข่เราก็ใส่น้ำตาลไปเรื่อย น้ำตาลเลยครับ ตีจนให้มันขึ้นฟูครับ เพื่อตั้งยอดอ่อน น่าจะได้แล้วล่ะครับเพื่อนๆนะ มันจะตั้งยอดแล้ว เห็นไหมครับ เห็นนะ อย่างเงี้ยใช้ได้แล้ว นี่ก็จะใช้ไม้พายแล้วนี่พายเป็นพายซิลิโคนนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะตะล่อมครับ ตะล่อมอย่างเงี้ย ตะล่อมเค้ก ตะล่อมเนื้อมัน นะ ตะล่อมไป พอมันเข้ากันดีปุ๊บผมก็จะตัก ไอ้นี่มาใส่ ไข่ขาวที่เราตีอะไรเงี้ย ผมก็จะตะล่อมใหม่ เห็นนะ ตะล่อม กวาดข้าง กวนข้างกวนให้มันลึกเนี่ย เห็นนะ กวนให้มันลึกเนี่ยเห็นนะ เนี่ย มันเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันให้หมดแล้ว กวนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จเพื่อนเพื่อนเห็นนะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วสวยงาม มาผมก็ใส่มาเลย ให้ได้390นะครับ ปึ๊บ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 เราก็จะได้เนื้อเค้กมาผมก็จะจับ ไอ้นี่นะ นี่จับอย่างนี้นี่แล้วก็เอียงถาดนะครับ ให้มันเสมอกัน ปึ๊บ เนี่ยเค้กก็จะอยู่ด้วยกันละอ่ะเอาละครับเพื่อนๆตอนเนี้ยเราได้เค้กแล้ว เนื้อเค้กแล้ว อ่ะเราก็จะมาไล่ฟองอากาศกันนะผมจะเอาไม้เนี่ย ไม้เสียบไม้จิ้มฟันเนี่ยหรือไม่ถ้ามีไม้เสียบลูกชิ้นก็เอาไม้เสียบ ก็จะมาไล่อย่างนี้เลยเนี่ย ไล่ไล่ไล่ ไล่เลยครับ กระแทกพิมพ์ครับ สองครั้งครับ เราก็เข้าเตาอบไปเลย ปิดไฟ ตั้งอุณหภูมิ160ทั้งถาดบนถาดล่างนะครับ กดใช้เวลา25นาทีผมตั้งไว้แล้ว มัน ลดตอนผมเปิดเตา เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวอีก25นาทีเรามาเจอกันใหม่ ปุ๊บเราเค้กออกมาครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับปัดโถช่วยกันมาสิเว้ย มาดูครับตอนนี้เค้กของเราก็เสร็จแล้ว เรากดหยุดครับ เปิดไฟครับ ใส่ถุงมือครับ ว้าว สุดยอดเลยเพื่อนๆว้าว เค้กสวยมากเลยครับ ไม่ยุบไม่หดไม่ร่อนออกมาเนื้อดีมากครับ เราก็จะไปกระแทกพิมพ์สัก2ทีนะครับ เค้กมันอยู่ตัวครับมาครับเอาละครับเพื่อนๆเค้กผมเอาไอ้เค้กที่อบไว้ก็ออกมาจากเตาเรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็จะมาทำหน้าขนมต่อเลย หน้าเค้กเป็นเนื้อช็อก นิ่มๆอร่อยๆให้รสช็อกโกแลตแท้ มั้ง สิ่งแรกที่ผมต้องเตรียมครับหม้อครับ มาชั่งเลย1ช้อนตวงครับ ตอนนี้เราจะตวงที่1ช้อนชาเราจะใส่ผงวุ้น1ช้อนชานะครับ แล้วเนี่ย ใส่ไปเลย1ช้อนชาเนี่ย เอาครับเราใส่ผงวุ้นไปแล้วนะผงวุ้น1ช้อนชาตามด้วยน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าผมเตรียมแล้วน้ำเปล่า300 กรัม จืดนะครับนมข้นจืด200 กรัม น้ำตาลทรายนะครับ200 กรัม50 กรัมผงโกโก้นะครับเนี่ย50 กรัม ผมก็นี่ส่วนที่1เรียบร้อย ส่วนที่2ครับ แป้งข้าวโพด40 กรัม แล้วก็นมข้นจืดครับ150 กรัมอันนี้ผสมในแป้งข้าวโพดเลยนะ เราจะทำให้หน้านิ่มครับ เนยผมไม่ใช้เนยก้อนอย่างนี้เลยครับ มาครับ อันนี้เราก็จะมาทำหน้าขนมมาแล้วนะ ส่วนผสมผมก็ ชั่งตวงเรียบร้อยแล้วมา เข้ามาดูกันเราก็จะมีตะกร้อ1อัน เปิดไฟครับ คนครับ วิธีของใครทำยังไงผมไม่รู้นะผมทำอย่างนี้ โอเค ผมรู้ซะบ้าง ว่าวิธีใครเป็นวิธีใครอย่ามาบากบามอย่ามามั่วปะโทอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับปะโทช่วยๆกันหน่อยดิ มันเริ่มพุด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 แล้วพุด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 แล้วครับ แล้วเราก็เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม มันจะพุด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 แล้วเนี่ยเห็นนะอย่างเงี้ยปฏิกิริยาเนี้ย แป้งอันนี้แป้งข้าวโพดกับนม เราใส่ไว้เทไปเลยครับ สูตรใครจะหยอดจะอะไรผมไม่หยอดแล้วผมใส่เลย แล้วเราก็คนนะครับมันจะเริ่มหนืดขึ้นมันจะเริ่มข้นขึ้นเห็นไหม นะปฏิกิริยามันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วมันจะเริ่มข้นขึ้นมันจะเริ่มหนืดขึ้นถ้าเราคนเป็นลายตะกร้อเมื่อไหร่ก็คือแป้งสุกใช้ได้แล้วครับพอ ปิดไฟใส่เนยจบ ปุ๊บมันจะเป็นลายตะกร้อขึ้นเงาเงาผมใส่เนยเลยครับ แล้วคนให้เนยละลายเข้ากันดีครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ มาแล้วครับอันนี้ก็มาชมต่อ <coughs> นี่เค้ก ที่ออกมาจากเตาอบหน้าเตาอบอันนี้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมสวยไม่หดไม่ร่อนไม่เละไม่เทะว้าว ดีอร่อยครับอย่างนี้เค้กอร่อยแล้วก็ออกมาจากถาดนะครับยกออกมาถ้วยของผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ มา MC 002ครับ ยี่ห้อนี้ใสๆนี่ครับ นะ ผมก็จะตัด ใส่ในนี้ รองพื้นไว้ก่อนหนึ่ง อุปกรณ์ที่จะตัดของผมก็คือมีดนี่ ยาวๆเลย ง่ายๆ มีดเล็กหนึ่ง ไม้บรรทัด เหล็กครับธรรมดาหนึ่ง ผมจะตัดนะผมรู้ขนาดของถ้วยผมอยู่แล้วว่ามันเท่าไหร่นะเราก็วัดนะเราอยากใส่ถ้วยอะไรหรือทำอะไรเราก็วัดเอาหรือจะใส่กล่องใส่อะไรก็ได้นะ แล้วก็ผมก็จะขีดของผม ผมขีดทำแนวไว้นะครับเพื่อผมจะได้ตัดง่าย เนาะ ไม่ยากครับเพื่อนๆดู ผมทำแล้วกัน ผมก็จะเอามีดอันใหญ่เนี่ยมีดอันเนี้ย ลงอีกทีหนึ่ง ชึบชึบ ชึบ ผมขออนุญาตใช้มือเปล่านะเพราะว่าผม ล้างเรียบร้อยหมดแล้ว เหมือนเดิมนะครับตัดแบ่งช่องของเราไป ปึ๊บนี่ครับ นะง่ายค่อยๆลงครับลงตามแนวที่เราขีดไป เสร็จแล้วครับ หยิบขึ้นมาครับแล้วก็ใส่ไปเลยเนี่ยเห็นไหม ได้ละหนึ่งถ้วย นะครับ นี่ผมก็จะได้ละหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยสวยๆงามๆตามท้องเรื่อง ไปแล้วไปแล้ว เสร็จเลยครับ เห็นนะครับเพื่อนๆดูเนื้อเค้กอันนี้ผมตัดมา ให้เพื่อนๆดูนะเป็นไงเนื้อจะฟูนุ่มเลยครับ เห็นนะ อันนี้เขาเรียกเนื้อชิฟฟ่อนเห็นไหม สวยๆอร่อยอร่อยเลยเห็นนะฟูเป็นฟองน้ำเลยครับดูเห็นนะ เป็นฟองน้ำครับนุ่มๆอร่อยอร่อย กินดูครับ อร่อย ตักใส่ต่อครับ เราไล่อย่างนี้มาครับแล้วก็บีบเนี่ยไล่เขาลงมาอยู่ข้างล่างเห็นไหม ปึ๊บม้วนม้วนม้วนถุงมาเรื่อยๆครับ ม้วนแล้วบีบม้วนแล้วบีบ ที่ผมบีบสูงเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเห็นนะ เนี่ย บีบไงก็ได้เนี่ยให้มันเต็มเข้าไปอยู่ในแก้วเห็นนะ แค่นี้ เราก็จะไล่บีบนะครับ เราก็จะไล่บีบ ปื๊ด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 เนี่ย ว้าว มันไม่ยากครับเนี่ยเห็นไหม ผมทำนะคนเดียวเองนะก็จะเสร็จแล้วนะ มัน ผมก็บีบเสร็จแล้ว12ถ้วยตะกี้เห็นไหมเป็นไงเพื่อนๆสวยเลยเห็นนะเห็นนะ เนี่ยไม่ยาก เราก็เอาเค้กอีกถาดหนึ่งอะที่เราทำไว้อะมาปิดหน้าครับ ปึ๊บผมว่ามาปิดหน้าอย่างนี้เห็นไหม ง่ายไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอยู่บ้านใช้ถุงมือกันก็ได้นะนี่ผมทำให้เพื่อนๆดู กินกันในบ้านแจก ถ้าทำขายผมก็จะปิดใช้ถุงมือหน่อยนะ เนี่ย ผมก็จะเอาเนี่ย หน้านิ่มไอ ซอสเนี่ย เนาะ ซอสอ่ะ เนี่ยซอสที่ผมทำไว้เนี่ยผมก็จะมาราดใส่ถ้วยแล้วนะ นี่แก้ว มีซอส ผมจะมาราดหน้าเค้กปื๊บไป ปื๊บไป สองถ้วยแล้วปื๊บ สามถ้วยแล้ว ผมจะราด ปื๊บ โคตรน่ากินเลยเพื่อนๆ เค้กช็อกโกแลต เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็แช่เค้กจน มันเซ็ตหน้าแล้วนะเราก็จะมาแต่งหน้าเค้กแล้วเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว โอเคครับนี่ผมก็ใส่ถุงครีมไปแล้ว ผมก็จะมาเริ่มบีบเลยนะครับ นี่ นี่ เลยไง ใช้ช็อกโกแลตเนี้ยแต่งหน้า เฮอร์ชี่ผมซื้อมาจากเซเว่นนะครับเนี่ยเห็นนะ อันละ12 บาท ลงทุนหน่อยครับ ผมก็จะตัดครับ แล้วก็บีบ มันจะมีอยู่สามส่วนนะครับแล้วก็บีบ ผมก็มาวาง ผมก็จะปิดฝาเค้ก เสร็จแล้วเค้ก เสร็จแล้วครับ ถ้วย35 3ถ้วย100เอาละครับ เมื่อผมทำได้ เพื่อนๆก็ต้องทำได้มันไม่ยากครับผมว่าเป็นผู้ชายผมยังทำได้เลย ของพันนี้ มันอยู่ที่คุณกล้าที่จะลอง กล้าที่จะเปลี่ยนครับ ดังเพลงพิเศษที่บอกว่าผู้ชนะครับ อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวผู้แน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ผมขอจบคลิปนี้ ไปด้วยเพลงนี้แล้วกันครับ แล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ